ด้วยความมุ่งหมายที่จะระดมยิงหัวเมืองชายทะเลทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเป็นประการสำคัญ เพื่อกดดันให้กำลังทหารไทย ถอนกำลังออก กำลังทางเรือของฝรั่งเศสได้ใส่ความมืด และความเร็วลุกล้ำเข้ามาทางด้านใต้เกาะช้าง มีจำนวนด้วยกันทั้งหมดเจ็ดลำ คือเรือลาดตระเวนลามอตวิเก้ เรือสลุบสองลำ เรือปืนสี่ลำ เรือเหล่านี้ได้แยกออกเป็นสามหมู่ หมู่ที่หนึ่ง มีเรือลามอตวิเก้ลำเดียวเข้ามา ทางด้านช่องใต้ระหว่างเกาะคลุ้มกับเกาะหวาย หมู่ที่สามมีเรือสลุบหนึ่งลำ กับเรือปืนอีกสามลำ เข้ามาทางช่องด้านตะวันตก ระหว่างเกาะคลุ้มกับแหลมบางเบ้า เกาะช้าง ส่วนเรือดำน้ำและเรือสินค้าติดอาวุธ คงรออยู่ในด้านนอกทะเลและไม่ได้เข้าทำการรบ ในวันเดียวกันนั้น เวลาหกนาฬิกายี่สิบนาที นาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรี สั่งถอนสมอและเคลื่อนลำประจำสถานีรบ และสั่งให้เรือหลวงหนองสาหร่ายและเรือหลวงเทียวชก ซึ่งเป็นเรือเล็กให้ถอนตัวออกไปจากสมรภูมิ และจากนั้น เรือหลวงธนบุรีได้ประจันหน้าเข้ากับกองเรือฝรั่งเศส และทำการเหลือของเรือหลวงธนบุรีไม่สามารถยิงได้อย่างแม่นยำ เนื่องจากไม่อาจบังคับเรือได้ตรงทิศทาง จากนั้นเรือหลวงธนบุรีที่สองแบบฮอกสามจากกองบินจันทบุรีได้มาถึงและทำการทิ้งระเบิดโจมตีเรือฝรั่งเศส แต่ถูกสกัดด้วยปืนต่อสู้อากาศยานอย่างหนัก ระเบิดลูกหนึ่งตกลงบนเรือลามอตวิเก้แต่ไม่ระเบิด จากนั้นฝูงบินก็บ่ายหน้ากลับทำให้กองเรือฝรั่งเศสหลุดรอดไปได้และมุ่งหน้ากลับไซ่ง่อนต่อไป
ท้ายท้ายด้วย ยามใหญ่ ยืนเตรียมยิง ระวัง ยิง ระวังยิง ระวังยิง ยามใหญ่ เรียบ อาวุธ ต้องหน้าระวัง วันตยา วุธ เรียบ อาวุธ กลับหลัง หัน
ขออนุญาตผู้ร่วมงานนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวหลังจากเราเดินทางไปได้ระยะทางหน้าหรือประมาณห้าไมล์นะครับเราจะให้เรือต่อสองสองนะครับเข้ามาเทียบนะครับบริเวณกาบซ้ายของเรือหลวงบางปะกงนะครับคณะนะครับที่มากับประธานนะครับ วี ไอ พี ลำสุดท้ายนะครับที่ขึ้นมานะครับขอให้ คณะที่ที่มาด้วยกันเนี่ยลงไปในเรือก่อนนะให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะจะไปเชิญนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกับทางผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะครับมาลงเรือนะครับเป็นสองท่านสุดท้ายนะครับขออนุญาต ประสานตามนี้นะครับส่วนที่เหลือนะครับเรือจะกลับไปทอดสมอที่จุดที่ออกเรือมาก่อนนะครับแล้วจะมีเรือมาลำเลียงหนึ่งครั้งนะครับขออนุญาตแจ้งไว้ไว้ดังนี้นะครับ